ลูกค้าฟ้องเอเย่นต์กรณีโฮลเซลเท เอเย่นต์ควรทำอย่างไร สวัสดีครับ Truth For Tour ความจริงเรื่องทัวร์ คลิปนี้จะเป็นปัญหาหนักอกของเอเย่นต์นะครับ กรณีเจอโฮลเซลเทเนี่ย แล้วลูกค้าก็เรียกร้องความรับผิดชอบโดยที่เรียกร้องมาทางเอเย่นต์ เอเย่นต์ซึ่งเป็นคนกลาง เงินก็ไม่ได้นะฮะ โอนไปหมดแล้ว จะหาเงินที่ไหนมาชดเชยลูกค้า และถ้าลูกค้าจะฟ้องศาลเนี่ย เราควรจะทำยังไง ผมก็มีข้อเสนอนะครับ ซึ่งเอามาจากประสบการณ์โดยตรงส่วนตัวด้วยนะฮะ เพราะว่าผมก็เคยมีเคสฟ้องร้องระหว่างลูกค้ากับโฮลเซลมาก่อนนะฮะ และศาลก็ตัดสินไปเรียบร้อยแล้ว เพราะฉะนั้นผมก็ถือว่ามีประสบการณ์ประมาณหนึ่งนะครับ ก็จะมาเล่าสู่กันฟัง เบื้องต้นเลยครับ เรื่องแรก ถ้าลูกค้าร้องไปทางกรมการท่องเที่ยวนะครับ ขอให้เราคุยกับนิติกรครับ หรือว่าใครก็ได้ที่เป็นผู้ประสานงานกับเราเนี่ยว่า ขอให้เชิญโฮลเซลมาด้วย ซึ่งที่ผ่านมาเนี่ยมักจะไม่สำเร็จ เพราะว่ากรมชอบพูดว่าเขาไม่มีอำนาจในการเชิญโฮลเซลมา ซึ่งจริงๆมันก็แปลกนะครับ กรมออกใบอนุญาตให้โฮลเซลแต่ไม่มีอำนาจเชิญโฮลเซลมาคุย แต่ไม่เป็นไรครับ ถ้าเขาเชิญไม่ได้ เราพยายามให้การพูดคุยเนี่ยลงเอยในเรื่องที่ว่าขอให้ลูกค้าฟ้องโดยที่มีโฮลเซลเข้ามาอยู่ด้วย คืออย่าให้ลูกค้าฟ้องเอเย่นต์ต่อหนึ่งและเอเย่นต์ก็ไปฟ้องโฮลเซลอีกต่อหนึ่ง อันนั้นมันจะยุ่งยากครับ แล้วก็เราไม่รู้ว่าผลลัพธ์จะเป็นยังไง แต่ขอให้ลูกค้าฟ้องจะฟ้องเราเป็นจำเลยที่หนึ่งหรือสองแต่มีจำเลยอีกอีกรายหนึ่งนะฮะ ก็คือโฮลเซลไปด้วยเนี่ย อย่างเงี้ยมีโอกาสที่เอเย่นต์จะรอดได้ หรือลูกค้าและเอเย่นต์เป็นโจทก์ร่วมนะครับ ฟ้องโฮลเซลอันนี้ก็ได้ครับ ซึ่งในชีวิตจริงมันเกิดมาแล้วนะฮะ อย่างกรณีของบริษัทผมเองเนี่ยก็คือเคสที่สอง ลูกค้าและ retail ร่วมกันฟ้องโฮลเซลขอให้มันลงมาในลักษณะนี้ครับ ซึ่งถ้าเกิดไปเจอนิติกรที่บอกว่าทำไม่ได้นะครับ บอกไปเลยว่ามีคนทำแบบนี้มาแล้วนะฮะ เคสผมเองนี่แหละนะฮะ ซึ่งตอนที่ไปคุยที่กรมเนี่ยเขาสรุปออกมาแบบนี้เอง เพราะว่าทางกรมเขาเผอิญไปเจอคนที่เขาเข้าใจครับ เขาก็บอกกับลูกค้าว่า แต่คุณก็เห็นว่า retail ซึ่งก็เป็นตัวบริษัทผมเนี่ยไม่ได้เป็นคนโกงครับ ไม่ได้ตั้งใจโกง ไม่มีเจตนานะครับ หลักฐานมันก็เห็นอยู่ว่าใครเป็นคนเทนะฮะ เพราะฉะนั้นขอให้ลงเอยมาในรูปแบบนี้ ทีนี้เมื่อมาถึงการฟ้องเราอาจจะมีความกังวลว่า เออตอนนี้พรบการท่องเที่ยวมันยังไม่มีการแยก wholesale retail กลัวว่าจะเสียเปรียบ ไม่หรอกครับ ไม่เสียเปรียบ เพราะว่าหลายคดีแล้วที่ศาลตัดสินออกมาอย่างเป็นธรรมนะครับ เอเย่นต์รอด เพราะฉะนั้นสุดท้ายศาลก็ดูที่พยานหลักฐานอยู่ดีนะครับไอ้เรื่องการแก้กฎหมายก็ปล่อยเขาแก้ไปนะครับ แต่ว่าไม่ได้มีผลกับการตัดสินของศาลในตอนนี้นะฮะความเสียเปรียบอาจจะมีอยู่อย่างหนึ่งครับ นั่นก็คือถ้าเป็นการโกงตรงเทลูกค้านะฮะแบบ บี ทู ซี อันเนี้ยมันมีโอกาสเข้าข่ายอาญา แต่กรณีที่มันเป็นแพ่งอย่างที่มันมีระหว่าง บี ทู บี เข้ามาด้วยเนี่ยก็คือเรากับ wholesale เนี่ยมันจะกลายเป็นแพ่งเสมอ ตรงนี้ก็คือความต่าง แต่ว่าถ้าเราไม่ได้มุ่งมั่นว่าจะต้องเอาเป็นอาญาให้ได้เนี่ยแค่นี้ปัจจุบันก็พอแล้วนะครับ ทีนี้พอจะขึ้นศาลสิ่งที่จะต้องทำสำคัญมากก็คือเตรียมเอกสาร หลักฐานทั้งหลายนะครับต้องมีนะครับ เพื่อที่จะแสดงให้เห็นว่าลูกค้าโอนเงินมาให้ retail retail โอนเงินต่อไปที่ wholesale นะครับ หลักฐานจะต้องแสดงชัดเจนทั้งมีอินวอยต้นทางนะครับ มีรหัสทัวร์ที่เป็นรหัสเดียวกันที่เราอ้างอิงเมื่อเก็บเงินกับลูกค้า ยอดเงินนะครับ วันที่โอนสลิปต่างๆนะครับ เพื่อทั้งหมดนี้ให้มันเห็นไทม์ไลน์ครับว่าอินวอยต้นทางมา เราออกอินวอยให้ลูกค้า ลูกค้าโอนมาแล้วเราโอนต่อ ทั้งหมดนี้ให้เราสามารถเรียงลำดับเป็นไทม์ไลน์ให้เข้าใจง่าย พอมันเข้าใจง่ายมันดีตรงที่ว่าตัวเราเองเราก็จำได้นะครับ ไม่ว่าจะหยิบขึ้นมาดูเมื่อไหร่เราก็จะเข้าใจลำดับเหตุการณ์ เราจะไม่เกิดอาการเงอะงะนะฮะ เพราะว่าทุกอย่างมันคือความจริงนะครับ พอพูดความจริงแล้วพูดกี่ครั้งมันก็เหมือนกันหมดนะฮะ ไม่มีการดิ้นไปดิ้นมา แล้วเวลาเราอธิบายให้ทนายฟัง เวลาอธิบายให้ศาลฟัง มันก็จะชัดเจนนะครับ ซึ่งมันจะทำให้เกิดความได้เปรียบ ถ้าเรามัวแต่เงอะงะจำไม่ได้หรือว่าลำดับวันไม่ถูกอะไรแบบนี้ มันก็จะดูแบบไม่ค่อยหนักแน่นนะครับ เพราะฉะนั้นหลักฐานถ้าพวกนี้ต้องเก็บไว้นะครับ คุยอะไรทางไลน์เก็บไว้ให้หมดเลยนะฮะ อ่า อันนั้นอ่ะมันจะทำให้เรามีความได้เปรียบตอนขึ้นศาล และมันก็ชัดเจนว่าเงินมันไม่ได้อยู่กับเราแล้ว เราได้ทำหน้าที่ของการเป็นคนกลางไปหมดแล้วนะครับ และอีกอย่างหนึ่งที่ค่อนข้างสำคัญเหมือนกันก็คือหลักฐานที่จะแสดงว่าเราเป็นเพียงตัวแทนจำหน่าย เราไม่ได้เป็นคนกำหนดกฎเกณฑ์เงื่อนไขต่างๆนะฮะ เพราะฉะนั้นพอเราเป็นตัวแทนจำหน่ายเราก็คือทำทุกอย่างในฐานะตัวแทนของโฮลเซลนะครับ เพราะฉะนั้นคนที่จะบิดพริ้วหรือเทเนี่ยมันมาจากต้นทางมันไม่ใช่เพราะเรา อันนี้มันก็จะทำให้เรามีโอกาสที่จะรอดได้นะครับ ทีนี้ถ้าอยากรู้ว่าตอนขึ้นศาลเนี่ยโฮลเซลเขามีข้อแก้ตัวอะไรบ้าง รอชมคลิปต่อไปนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ